ลวงจิตไปลวงตาคืออย่างนี้ อะไรก็ตามที่ปรากฏในจิตสิ่งนั้นเป็นปัจจุบัน ส่วนอะไรก็ตามที่ปรากฏตรงหน้าของดวงตาสิ่งนั้นเป็นปัจจุบันเช่นกัน ปัจจุบันภายนอกกับปัจจุบันภายใน แต่ถ้าหนูอยาก เปลี่ยนแปลงปัจจุบันข้างนอก ให้หนูกลับเข้าไปเปลี่ยนแปลงปัจจุบันข้างใน นี่คือกุญแจของชีวิตเราเลยนะ หนูต้องเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ เอาอะไรไปอยู่ เอาจิตดวงนี้ไปอยู่ในอนาคต ตอนที่หนูได้รับแล้ว เพราะจิตไม่รู้ว่าไอเนี่ย ปัจจุบันหรืออนาคต เพราะจิตมีเพียงปัจจุบัน power of now ดังนั้นถ้าหนูเอาจิตดวงนี้ไปอยู่กับความเจ็บปวดรวดร้าวในอดีต อดีตนั้นจะกลายเป็นปัจจุบันเช่นกัน ดังนั้นคีย์สำคัญเลยสิ่งใดอยู่ในจิตสิ่งนั้นเป็นปัจจุบัน เขาจึงบอกว่าไม่ต้องสนความจริงตรงหน้า เพราะสิ่งที่ต้องสนคือสิ่งที่มีในดวงจิต และไม่ได้แค่ในดวงจิตนะคะ ไม่ใช่แค่ในดวงจิตอย่างเดียวนะคะคำว่าจิตของแม่เนี่ย ถ้าพูดถึงในระดับจิตที่เป็นเบสิกนะ ที่คนทั่วไปต้องรู้คือ จิตสำนึกที่เรียกว่าเป็นความคิด อะไรที่หนูคิดวนไปซ้ำๆวันสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในไม่ช้าไม่นาน เพราะ จักรวาลภายในของหนูที่กว้างใหญ่ไพศาล จะไปดึงเอาเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนทุกสิ่งอย่างให้ปรากฏตรงหน้า เพราะจิตคิดว่านั่นเป็นสิ่งนั้นเป็นของจริง เข้าใจคำว่าลวงจิตไปลวงตายัง